เอาละครับเจ้าหมูเจ้าจุมวันนี้หลานๆป้ามาแอว พอตลาดสดอาหารทะเลตีบ้านเพ ตะกี้เดินทางมาตี เปิ่นฮ้องว่าแวะตรงตี ตลาดบ้านเพปรากฏว่าบ่ใจ หลานๆบอกว่ามันก็แม่นแล้วนะแต่อันนี้เป็นตลาดสดอาหารทะเลเหรอ ตรงบ้านเพ มีจอดรถตั้งหันก็เป็นตลาดสดของเทศบาลตำบลบ้านเพ แต่ว่าหมวย ก็เลย เอาคนเฒ่ามาแอวครับมาเตลครับมีจอตีจอรถอยู่พอสมควร นี่ก็ มาพอบรรยากาศแถวนี้ก่อน บรรยากาศของที่บ้านเพ แถวที่นี่มีที่จอดรถค่อนข้างกว้างอยู่ครับนี่จาโมเจจุม อย่างตะกี้ผมออกจาก ตีภาคตีอำเภอแกลงจังหวัดระยองตั้ง GPS บอกว่าตลาดบ้านเพเนาะมันก็จะไปตาที่ท่าเทียบเรือ แต่ว่าอันนี้เป็นตลาดเก่าแก่100 ปีนะก็เลยว่าวันนี้ มาพอนี่มาพอบรรยากาศสองข้างทางก็ มีสินค้าสปาเนาะเพราะว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วเนาะ สังเกตเห็นกันครับนี่ โอ้อันนี้มีเฮือนเก่า อันนี้น่าจะเป็นอะไรอย่างสักอย่างเนี่ยอันเก่าแต่เนี่ย นี่ ต่อไปนะครับ จะมีคนมีปลาหมึกเยอะแยะเลยครับมีแม่กาตัวน้อย อันนี้มี อันนี้ก็เป็นอะไรเงี้ยนะแป๊บหนึ่งคำแตก อาหารเยอะแยะเลยครับ นี่แหละครับตลาด100 ปี100 Year Market อันนี้เป็นตลาดเก่าแก่100 ปีแต่มีการพัฒนาปรับปรุงไปตามยุคตามสมัยเนาะ ตรงบริเวณสี่แยกนี่ นี่อันนี้เป็นสี่แยกบริเวณที่ อันนี้ทางซ้ายมือก็มีของ ปลาหมึกเยอะแยะนะครับ เลือกเอาเลยจะถูกใจร้านไหนก็เลือกได้เลยนะครับนี่ทุกอย่างเป็นอาหารสินค้าทะเลสดๆมาถึงตีเพนี่ก็ต้องเลือกเอา ตรงข้ามนี่ ตรงข้ามนี่ก็จะเป็น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเพ นะ ความตรงพ้นก็จะมีอาคารเก่าที่เป็นบ้านไม้อยู่นะครับ ปกตินี่ร้านค้าก็มีแต่ก็มีรถเข็นที่เปิ้นเอาป่ามาขายเหมือนกัน คือรถเข็นเคลื่อนที่ตลาดเคลื่อนที่เหมือนกันนะครับ รถเข็นอันนี้แบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเดินไปเรื่อยๆก็จะมีตลาดอยู่สองข้างทาง ร้านค้าสองข้างทางอยู่นี่ จะมีร้าน หลากหลายเลือกเอาเลยนะครับ ผมบอกค่อยถนัดในการซื้อเลือกว่าเบิกอะ เนี่ย ราคานี่ก็มีเซเว่น เลื่อนไปเรื่อยๆเลือกกันไหนได้หมดเลยนะครับพูดถึงว่ากาดนี่ก็คือกาดตลาดสินค้าครบวงจรเทศบาลตำบลบ้านเพนะครับเทศบาลบ้านเพนี่ เป็นอาคารใหญ่ ขนาดเลย เดี๋ยวก็จะพาไปพอบรรยากาศที่ไหนนี่กัน เนาะ คือตีจอดรถก็นักตัว คือถ้าเจ้าหมูเจ้าจูมาแอวระยองแล้ว มีอยากจะสะดวกสบายก็มาที่นี่เลยเพราะว่าสินค้านี่ก็ผมว่าใกล้เคียงกัน อันนี้ก็คือในตลาด ครบวงจรของเทศบาลตำบลบ้านเพนะเทศบาลบ้านเพนี่ อันนี้ก็มีสินค้าหลากหลายเหมือนกัน มีร้านอาหารอยู่ทางซ้ายมือตรงไปนี่ก็จะแม่น ทางขวามือนี่ก็จะมีร้านค้าอยู่เยอะเหมือนกัน เนี่ยเลือกกันได้เลย เดี๋ยวผมจะเตลไปทางนี้ก่อน ก็ มีสินค้าเหมือนกันนั่นแหละครับเจ้าหมูเจ้าจุ่มแต่ละล็อกแต่จะมีหลายเจ้าอยู่ มีปลาหมึกเหมือนกัน นี่ ทุกล็อกเหมือนกับการหลวงเหมือนตาสดสวยทั่วไป เนี่ย นี่ก็มี นี่ก็คือแฮมล็อกหนึ่ง อันนี้ผมก็จะเดินดูอย่างน้อยหนึ่งล็อกดูนะครับ
ปลาหมึกกันไหมจ้าปลาหมึกของฝากราคาลดได้เลยนะจ๊ะ
เวลาเดินเตลไปก็จะได้ยินเสียงพวกแม่ค้าทักทายกันซ่าวเลยนะครับสวัสดีครับ <laughs> เดี๋ยวจะได้ยินเสียงแม่ค้าทักทายกันเลยนะครับทักแรกลูก นี่เห็นก็โอเคถูกต้องเลย สวัสดีครับแม่ค้า
ดีค่ะ
สวัสดีเจ้า
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เห็นก็แม่ค้าเป็นทักทายกันเลยนะอ่ะ เนอนี่ร้านอย่างนี้เดี๋ยวถามก่อน เราเที่ยวด้วยกันร้านวัน ทุเรียนทอดระยอง นี่เป็นแต่งตัวแฟชั่นเลยเนี่ยวัยรุ่นโอ้โห อันนี้ร้านนี้วัยรุ่น <laughs> ไปเดินตรงไปหน่อย
เคยแท้ จ้า
เดี๋ยว อ๋อ
ใช่ค่ะ 90 บาทจ้ะขึ้นราคาโลอยู่แล้วค่ะ ค่ะ
ไป เดี๋ยวผมจะปาเตียวไปแอวต้องล็อกขวานี่ อันนี้ด้านในก็จะ บอกแล้วว่ามีสินค้าเยอะแยะเลยนะครับ สามารถ มาแอวการที่เย็นสบายเลย ของเทศบาลตำบล บ้านเพนี่นะเทศบาลบ้านเพนี่เย็นสบาย สวัสดีครับ ตลาดนี้เย็นดีเนาะ <laughs> นี่มีโซนอาหาร มีเครื่องดื่มอาหารเยอะแยะเลยครับ นี่คือตลาดเทศบาลตำบลบ้านเพ ร้านทีเจริญสุกี้โพทะเล ผมว่าเข้าท่าดีนะ จามูจะจงว่ามีโอกาสแวะมันผมว่าเข้าท่าดีนะ มันเย็น นี่ มีโซนอาหารอยู่ตรงกลาง สามารถเลือกได้เลย นี่ ทุกอย่าง ให้เราตะกี้ผมสังเกตเห็นว่าจะมีนักท่องเที่ยวเอารถมาจอดเป็นรถทัวร์เป็นกันมาจอดลงที่นี่เลย นี่ อ๋อเพราะว่ามันสะดวกสบายดีเนาะ ทางหน้านี่คือศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเทศบาลตำบลบ้านเพครับ อันนั้นหันก็มีนักท่องเที่ยวนี่ เดินจากลงจากรถทัวร์มาเป็นกลุ่มเป็นคณะนี่ สังสุวรรณผมว่าถ้าเอาผู้สูงอายุมานี่นะมาเตียวแอลหรือคนที่มาชอบเดินแดดนะผมว่ามาเดินที่นี่ก็ได้ซื้อของที่นี่ผมว่ามัน ก็ไม่ได้แปลงอย่างไปนักกว่านะครับ คือกาแฟสดเหมือนกันนี่ง่ายนั่งกินนี่ก็ได้ครับจาโมจาจุม มีน้ำมีชายตรงนี้ได้หมด จอดรถตรงนี้ครับนี่ ผมว่าสะดวกสบายแนะนำมาเลยครับถ้ามาที่ ตลาดบ้านเพนี่แวะมาที่ ตลาดครบวงจรเทศบาลตำบลบ้านเพได้เลย ก็กามีทุกอย่างอาหารแล้วก็เท่าที่ผมลองเตลพอนี่นะอากาศมันบ่ฮ้อนนะมันสะดวกสบายในการที่จะ เดินนะถ้าเป็นคนเฒ่าผู้สูงอายุเนี่ยหรือคนแบบชอบแดดนี่นะ ท่านเนี่ยดีที่สุดครับ แนะนำเลยครับ